Earth Sakura Film.
ตอนหมูกระทะชาบูสันนิวาสตอนเดียวจบ ไลค์ Subscribe กระดิ่งการแจ้งเตือน ทุกคนครับ คืนนี้เอิร์ธขอมาลงที่ช่องใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่าช่องรองเนี่ย ลงค่อนข้างเยอะแล้วนะ ช่องใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ลงแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้ว เดี๋ยวนี้ช่องใหญ่จะเป็นแค่พวก YouTube Short นะ วันนี้ก็มาในเรื่องนี้นะครับ เมื่อแม่ฉันอยากกินหมูกระทะแล้วก็ชาบูนะครับ พี่สาวอยากกินชาบู แต่เอิร์ธเอามาเปลี่ยนใหม่นะ เรื่องนี้เป็นแนวอบอุ่นหัวใจในครอบครัวนะครับทุกคน แล้วก็ร้านหมูกระทะมันไอ้นี่นะ มันเป็นสันนิวาสเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณโจรด้วยนะ อันนี้เป็นเรื่องจากน้องเปานะครับ ไป
โอ้ยวันนี้เงินเดือนพ่อออกสินะ ก็ดีอย่างหนึ่งนะลูกๆ ไม่ต้องทนกินมาม่าสิ้นเดือนแล้วอะ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ แม่ไม่ต้องทำกับข้าวด้วย แต่พอกลางเดือนถึงสิ้นเดือนเนี่ยต้องทำตลอดเลยเหนื่อย ย่าก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแหละแม่ มาม่าสิ้นเดือนเนี่ย ไวๆ ควิกยำยำมารอเลย ถ้าดีหน่อยก็ยังมีไข่ต้ม ยังมีตังพอซื้อปลากระป๋องพวกไก่ทอดอะไรแบบนี้ยังดีนะ <sighs>
เมียจ๋าลูกจ๋าเงินเดือนพ่อออกแล้วนะ เราไปกินอาหารข้างนอกดีกว่า ไม่ต้องทนกินปลากระป๋องแล้วนะ มันไม่ดีต่อร่างกายเลยนะลูกกินมากๆอ่ะ เราไปกินอะไรกันดี สเต็กไหมพิซซ่าไหม หรือว่าจะเป็นบิงซูก็ดีนะลูกๆมาเต็มเลย จะกินอะไรดีครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มีแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนช่วยบอกอาหารหรูที่ทุกคนชอบด้วยนะครับใต้คอมเมนต์นะ
ชาบู เอ๋ลูกจะกินหมูกระทะ ฉันจะกินชาบู
แม่คะพี่ กินให้มันเหมือนกันหน่อยสิ หนูงงไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว แถวนี้มันมีร้านหมูกระทะชาบูอยู่ค่ะแม่ ก็กินได้ด้วยกันเลยนะเนี่ย ในรีวิวเขาบอกว่าดี
ว้าว ถ้ามันดีขนาดนั้นก็ไปเลยสิคะ รออะไร ไป
ไปไปไปลูก บรรยากาศนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ จัดริมทะเลเลยอ่ะ แต่ถ้าเขาไปจัดตรงทะเลจริงๆมันก็ดีนะ ตรงนี้มันท่าเรือชัดๆเลย
<laughs> อย่าไปว่าเขาเลยค่ะ จอดตรงนี้เลยค่ะพ่อ มันจอดได้ทุกที่อยู่แล้ว
โอ้โห ร้านนี้ดีเว้ย ไม่ลำเอียงที่จอดรถนะ ไม่เคยเจอร้านแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลย สงสัยกำลังจะเจ๊ง
พ่อก็ไปขยันว่าเขาเนาะ
โอ้โห น้ำฝนน้องพี่มาทำงานที่ร้านพี่วันแรกก็ขยันเชียวนะ ทำแบบนี้ทุกวันเลยไม่ดีหรอ
แหมคุณพี่ชายคุณบังคับดิฉันเองนะคะ เดี๋ยวต้องเบิ้ลหมูกระทะให้ดิฉันหน่อยแล้ว นั่นลูกค้ามาแล้วค่ะ ไปรับได้แล้วค่ะคุณพี่
เถอะนะเดี๋ยวพี่ขึ้นเงินเดือนแล้วก็เพิ่มหมูให้เป็นพิเศษเลย ส่วนลูกค้านั้นน่ะเดี๋ยวพี่ไปรับเองทำความสะอาดนะ โอ้ยลูกค้าวันนี้มาเป็นเซ็ตครอบครัวอีกแล้วสินะ ครอบครัวนี่ก็เยอะจังเลย เออขอโทษนะครับคุณลูกค้ามาสี่ท่านใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ร้านนี้เป็นชาบูหมูกระทะ 20 บาทสินะคะ ขอที่นั่งริมทะเลค่ะ
อ๋อมาเป็นแบบเซ็ตครอบครัวขนาดกลางสินะครับ ที่นั่งริมทะเลเดี๋ยวผมจัดหาให้เป็นพิเศษเลยครับฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าทั้งสี่ช่วยตามผมมาด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ริมทะเลมากนะครับคุณลูกค้าแต่มันก็ถือว่าติดใกล้กับทะเลนะครับที่ตรงนี้เลยครับ เพราะว่า prop มันเต็มแล้วนะครับ
โหย พี่ชายฉันนี่เขาขายฮาขายขำขายตลกอีกแล้ว เจอผู้หญิงสวยๆไม่ได้เลย เป็นต้องวิ่งเข้าใส่ <sighs>
ขอให้อร่อยนะครับคุณลูกค้า ลูกค้าครอบครัวนี้ก็ดูอบอุ่นดีนะโดยเฉพาะลูกสาวคนโตน่ารักจังเลย
โหหัวความคิดนี่คิดซะดังเชียวนะคะคุณพี่ชาย
นี่สินะร้านชาบูหมูกระทะราคา20 บาทแล้วมันได้ต้นทุนเหรอวะของไอ้น้ำฟ้า แต่ร้านนี้พวกคนรวยพวกครอบครัวมันมากินเยอะ น่าจะมีเงินให้เราปล้นสักหน่อยนะเฮ้ยนี่ก็การปล้นเว้ยเอาเงินไปให้หมด
เฮ้ยปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ยปล่อยนะ
เฮ้ยปล่อยน้ำฟ้าเดี๋ยวนี้นะ
ลูกค้าคนนั้นเขาโดนจับน่ะ
เว้ย
แจ้งตำรวจเดี๋ยวยิงไส้ไหลเลย เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะไอ้น้ำฟ้าเดี๋ยวก่อนนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอย่าไม่เป็นไร คุณชื่อน้ำฟ้าสินะคะ มาเป็นแฟนกันนะคะ
โอ้โห ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ แปลกเว้ย
ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใช้สถานที่ของน้องเปาเขาด้วยนะเดี๋ยวคลิปนี้เอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับฝันดีนะ